มาแล้วพวกเรามาแล้วพวกเรา วันนี้นะเป็นวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ก่อนหวยออก 1 วัน ก่อนหวยออก 1 วันในแต่ละวันเกิดเนี่ยจะต้องรู้เลขมงคลประจำตัวของตัวเองแล้วนะแล้วไงต่ออาจารย์จะมาบอกเลขทอย เลขเสี่ยงทายอันเกิดจากเต๋ากินตังเจ้ามือ ให้พวกเรามาดูกัน ใครที่เพิ่งเข้ามานะกด9นะ สิ่งสำคัญก็คืออะไรรู้ไหม สิ่งที่อยู่ในมืออาจารย์เนี่ย เต๋ากินตังเจ้ามือเนี่ยเป็นสิ่งที่จะใช้นำโชคนำลาภให้พวกเราเต๋ากินตังเจ้ามือเนี่ยนะ ที่อาจารย์จะใช้ทอย7วัน ใครเกิดวันไหนบ้างพิมพ์ไว้เลยใครเกิดวันไหนบ้างพิมพ์ไว้เลยวันที่เราเกิด อาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ เต๋ากินตังเจ้ามือเนี่ยอาจารย์เนี่ยเอามาจากบ่อนคาสิโนที่เขามีการเล่นกันแล้ว พวกเรารู้ไหมว่าเวลาที่ มีการเล่นคาสิโนแล้วเนี่ยนะ จะมีการทอยลูกเต๋านะ ถ้าหากว่าเจ้ามือเขากินตัง คนที่แทงอ่ะ เจ้ามือเขาจะเก็บลูกเต๋าเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเจ้ามือเขาเสีย เท่ากับเต๋าเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยต้องเสียเงินเสียทองบางทีเสียเป็นแสนเป็นล้านเลยนะ เขาจะทิ้ง ซึ่งอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นของดีสำหรับพวกเราก็เลยเก็บมา ให้พวกเราบูชา ใครยังไม่มีไปหาบูชาเองส่วนใครอ่ะ ที่อยากจะรู้เป็นการทั่วไปนะ ว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหม จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ใช่ไหม เป็นเลขมงคลทั่วๆไปประจำวันทีนี้ถ้าใครที่อยากจะรู้เลขประจำตัวของตัวเองเลยเนี่ย ก็เอาไปทอยของตนเองไปติดต่อบูชาเองได้นะดังนั้น พวกเรา ถ้าหากว่าใครอยากให้เริ่มวันไหนพิมพ์วันเกิดของตัวเองเอาไว้เยอะๆเร็ว ใครอยากได้ไปบูชาเอง ใครที่เกิดวันอะไรพิมพ์ วันของตัวเองขึ้นมาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์ คนที่เกิดวันพุธน่ะจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนถือว่าเป็นวันพุธหมดนะเพราะว่าพุธกลางคืนนั้นมีไว้ในทาง ทำนายดวงในอีกลักษณะหนึ่งแต่ว่าถ้าถือเป็นวันตามการพยากรณ์แล้วเนี่ย พุธกลางคืนยังคงเป็นวันพุธอยู่อ่ะดังนั้น ใครเกิดวันไหนพิมพ์วันของตัวเองไว้ใครที่ยังไม่มีเต๋ากินตังเจ้ามือแล้วอยากกินตังเจ้ามือแบบนี้ไปหาบูชาที่แอดมินเองแอดมินสามารถที่จะ ปักหมุดขึ้นมาได้ว่า ให้บูชาที่ไหนอย่างไร มาพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง มา เริ่มเลยหรือยัง เราจะเริ่มจากวันไหนดี ถ้าอย่างนั้น ถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วเนี่ยถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วนะอาจารย์จะเริ่มทอยเต๋ากินตังเจ้ามือในมือของอาจารย์เนี่ยให้ทีละวันเกิดนะส่วนใครอ่ะที่อยากจะได้เลขเฉพาะเจาะจงเฉพาะดวงเราเลยเนี่ยไปบูชาที่แอดมินเองขอเริ่มเลยนะขอเริ่มเลยนะเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์มาสาธุสาธุคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเลขมงคล เลขมงคลประจำวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรอาจารย์จะทายให้ทอยให้ทั้งหมดนะทอยทั้งหมด3เลขพวกเราเอาไปบวกลบคูณหารให้ได้เป็นเลขที่พวกเราพอใจกันเองจะสลับกับสับเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่มาเริ่มวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ดูกันเลย เลข2เลข3เลข2วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เลข2เลข3เลข2บางคนบอกขอดูเลขที่ซ่อนอยู่ข้างหน้าด้วยได้แก่เลข4เลข5เลข1ด้วยก็ได้แล้วแต่นะวันอาทิตย์ไปแล้วนะวันอาทิตย์ดูเองนะวันอาทิตย์เลข2เลข3เลข2ต่อมาใครเกิดวันจันทร์มีไหมวันจันทร์ มา วันจันทร์มี ให้เห็นชัดๆวันจันทร์เลข3เลข6และเลข4เราอาจจะดูเลขข้างหน้าเป็น311ด้วยก็ได้นะ บวกลบคูณหารกันเองบวกลบคูณหารกันเองนี่คือวันจันทร์นะดูวันจันทร์เองดูด้วยตาแล้วก็จดก็จ้องเองใครที่มาไม่ทันเนี่ยใครมาไม่ทันไปย้อนดูนะต่อมา วันอังคาร ต่อมาวันอังคารสาธุสาธุ ขอให้วันอังคารได้โชคกับเขาด้วย มา เรียงให้เห็นชัดๆวันอังคาร วันอังคารถ้าเลขข้างบนเลยเลข4เลข3เลข5ส่วนเลขด้านหน้าเลข1เลข2เลข1โดนเองแคปกันเองนะวันอังคารนะต่อมา วันพุธเต่ากินตังเจ้ามือนี้นะ เป็นเต่ากินตังเจ้ามือที่เอามาจากบ่อนคาสิโนซึ่งกินตังเจ้ามือเป็นแสนเป็นล้านมาแล้วดังนั้นใครอยากได้ไปบูชาที่แอดมินเองเพราะจะเป็นเลขเฉพาะตัวของตนเองที่อาจารย์จะทอยให้ตอนนี้เนี่ยจะเป็นเลขแค่ประจำวันเกิดเฉยๆนะเพราะว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าพวกเราส่วนมากเลยอ่ะเกิดวันไหนกันก็เลยต้องให้เป็นการทั่วไปก่อนใครอยากได้ไปบูชาเอง วันพุธนะมา วันพุธ เลขด้านหน้าคือเลข3เลข4เลข3ส่วน เลขบนคือ3 4 3ส่วนหน้าเป็น1 6 6นะวันพุธนะดูเองนะต่อมาวันพฤหัสบดี พฤหัสบดี เรียงให้เห็นชัดๆพฤหัสบดีนี่เห็นชัดๆพฤหัสบดี เลข2เลข2เลข5แน่ ด้านหน้ามี4 4 1ดูดีนะดูดีนะ ใครมาไม่ทันใครมาไม่ทันไปดูเทปใครอยากได้ไปทอยเองบูชาแอดมิน ต่อมาวันศุกร์เรียงให้เห็นชัดๆวันศุกร์ มา วันศุกร์นะ เลข6เลข3เลข3อันนี้คือด้านหน้าส่วนด้านบนคือเลข3เลข6เลข1แบบนี้นะวันศุกร์นะ วันศุกร์นะ วันศุกร์ไปแล้วต่อมา วันเสาร์สุดท้ายละ เรียงให้วันเสาร์นะ วันเสาร์ เรียงให้อีกทีหนึ่ง อ่ะเรียงแล้วเป็นอย่างนี้ ถ้าด้านบนเลข4เลข5เลข3ส่วนด้านหน้าเป็นเลข2เลข3เลข5อ้าวมีวันไหนยังไม่ทันย้อนกลับไปดูเทปส่วนใครอ่ะที่อยากจะได้ไป เสี่ยงทายเองบางคนบอกว่าเสี่ยงทายไม่ทัน ให้แอดมินเสี่ยงทายให้อาจารย์ทอยเสี่ยงทายให้อีกทีหนึ่งเฉพาะดวงตัวเองก็ได้เถิดบูชาแล้วเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้พวกเราอ่ะได้เอาไปทอยได้ตลอดชีวิตเลยนะอยากได้ไปบูชาแอดมินเองเต๋ากินตังเจ้ามือของมหามนตราซึ่งปลุกเสกจากลูกเต๋าที่กินตังเจ้ามือมาเป็นแสนเป็นล้านดังนั้นวันนี้ทุกคนทุกวันเกิดได้เลขไปแล้วใครอยากได้ไปติดตามบูชาขอให้ทุกคนโชคดีอ้อก่อนไปอาจารย์จะบอกว่า เลขประจำงวดนี้ที่เป็นเลขเด็ดที่อาจารย์คำนวณแล้วนั้นน่ะอาจารย์น่ะได้จัดไว้ให้แล้วเฉพาะคนที่เข้าไปในกลุ่มไลน์ด้านล่างคลิปนี้ใครอยากที่จะรู้เลขนะมงคลนี้นะก็เข้าไปในกลุ่มไลน์ไปดูได้เลยชัดๆเลยว่าชุดนี้ 16 พฤษภาคม 2563 นี้มีเลขอะไรที่เป็นเลขเด่นแล้วก็ จะมีวิธีการจับคู่ยังไงมีเลขที่ต้องเป็นเลขระวัง เมื่อกี้เป็นเลขเฉพาะตัววันเกิดใช่ไหมส่วนใครที่อยากจะได้เลขเฉพาะงวดนี้เลยก็เข้ามาในกลุ่มไลน์ส่วนใครที่อยากจะได้ตอบกินตังเจ้ามือก็ไปบูชาที่แอดมินขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนสาธุสาธุสวัสดี